เอาหินลูกรังไปเซฟหน้าพี่น้อง งานแปลงครับงานแปลงผมที่ สร้างอาคารโรงเรียนครับ งานด่วนฟ้าร้องมีอีกแล้วพี่น้องโอ้ ทันไหมเนาะนี่เนาะ หน้าฝนครับวันนั้นก็หยุดมาสองวัน น้ำไม่มีก็ออกมาทำงานวันนี้ก็ครึ้มมืดมาอีกแล้วพี่น้องนี่ บ่ายสองครึ่งนะครับนี่เวลาตอนนี้ ถ่ายอยู่ที่บ่ายสองครึ่งครับ ฝนก็จะตกอยู่แล้ว ลูกลังครับลูกลัง ลูกลังแต่ว่าสีไม่สวยครับแต่ว่ามีแต่หินล้วนๆครับ โอ้เสียงฟ้าร้อง โอ้ น่ากลัวจังเลยเสียงฟ้าร้อง เร่งเครื่องเบา ตักเร็วๆหน่อย ฝนจะมาแล้ว นี่ลอกหน้าดินออกไว้กองไว้เหมือนเดิมนะครับนี่การจะทำนาพี่น้อง หน้าดินบางมากหน้าดินประมาณยี่สิบเซนเองครับหน้าดินพี่น้องมีแต่หินครับ มีฝนตกมีน้ำเลยครับด้านล่างเป็นดินเหนียว ดู ลอดหินครับลงมานี่หมดพี่น้อง ขนาดไถไว้ยังไม่มีน้ำครับ ด้านข้างลอกหินออกน้ำเต็มเลยครับ แปลงนั้นครับพี่น้องน้ำเต็มครับ เร่งเครื่องตักเอาตักเอาด้วยป่ะ ไปกันครับพี่น้อง ลงเม็ดแล้วครับฝนพี่น้อง ทันไหมนี่ มืดมาแล้วลงเม็ดเรียบร้อยแล้ว